สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ทางฝั่งเวียดนามกันบ้างนะคะ น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศสังกัดทีมหนินบิง ซึ่งเป็นสโมสรเดียวกันกับบิทเทนค่ะ เมื่อวานนี้ได้มีเกมการแข่งขันระหว่างทีมนินบิงกับทีม Than Hoa ซึ่งทีม Than Hoa นั้นเป็นทีมของสาวจีนไคเซี่ยวชิงนะคะ ทีม Than Hoa เพิ่งพ่ายแพ้ให้กับทีมตองติน ซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของพี่หน่องปลื้มจิตค่ะ แล้วก็มาพ่ายแพ้ต่อเนื่องให้กับทีมของน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศแบบศูนย์ต่อสามเซตเลยนะทุกคน ซึ่งสกอร์ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศเนี่ยโชว์ทักษะการตบให้กับเวียดนามได้ดูให้กับสาวจีนได้เห็นเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งบิดเทรนแล้วก็ทั้งน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศก็ช่วยกันทำแต้ม คว้าชัยเหนือทีม Than Hoa แบบชนะขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็เอาไฮไลท์เด็ดๆมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเกมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็ยังเป็นสาวจีนไคเซี่ยวชิงค่ะ ที่ต้องแบกรับภาระในการทำคะแนนนะและก็ไม่สามารถที่จะต้านพลังของทางน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศได้ ไม่สามารถที่จะต้านพลังของบิชเทนได้นะคะ ก็เลยพ่ายแพ้ไปแบบขาดลอยเลย สามต่อศูนย์ เซตนะคะ เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน บางคอมเมนต์ก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมสาวไทย แล้วก็บางคอมเมนต์ชื่นชมสาวจีนไคเซี่ยวชิงด้วยนะคะ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามสาวจีนแม้ว่าจะแพ้ให้กับเกมนัดนี้เนี่ยแต่เธอก็ได้โชว์ฟอร์มโชว์ศักยภาพให้กับเวียดนามได้เห็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็คอมเมนต์ในเชิงของความทุ่มเทของนักกีฬาสาวจีนคนนี้ค่ะ เดี๋ยวต่ายจะอ่านคอมเมนต์บางส่วนที่พูดถึงน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ชมกันนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าทีมนินบิงเอาชนะ Than Hoa ได้ในวันนี้ต้องขอขอบคุณนักกีฬาสาวไทยที่ร่วมลงมาทำแต้มให้กับทีมนินบิง และคอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า วริศรานักกีฬาจากประเทศไทยขึ้นตบทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า จังหวะการตบของไคเซี่ยวชิงที่ว่ารุนแรงแต่วริศรายังสามารถที่จะขุดลูกนี้ไว้ได้ สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันชอบเวลานักกีฬาชาวไทยไปเสิร์ฟลูกวอลเล่ดูน่ารักเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วริศราดูมีความคล่องตัวมากๆ ฉันชอบการเคลื่อนที่ของเธอ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้เอาชนะทีมฐานหัวไปได้ นัดหน้าขอให้เอาชนะอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ลิเบโรทีมฐานหัว วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ช่วยอธิบายให้ฉันทราบหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทีมนินบิง ตอนนี้มี สิบ คะแนนแล้ว ยินดีด้วยกับความสำเร็จในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นินบิงยังคงความแข็งแกร่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ อยากเห็นนินบิงแข่งกันกับตองติน ฉันจะเชียร์ทีมไหนดีนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขียนเอาไว้ว่า ขอแสดงความดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้ของนินบิงและบิทเยน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ลิเบโรทันฮวาของทีมฐานหัว เธอไม่ทำหน้าที่ของเธอเลยหรือไง อาจจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของทางฐานหัวนะคะ ที่เขายังไม่พอใจกับเกมการแข่งขันในครั้งนี้สักเท่าไหร่ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วริศรานักกีฬาจากประเทศไทยได้โชว์ฟอร์มให้พวกเราได้เห็น ตอนนี้ฉันหลงรักเธอเข้าแล้วสิ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ณ เวลานี้ฉันหลงรักทีมนินบิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นักกีฬาต่างชาติของทีมนินบิงทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า ความเสถียรของทีมฐานหัวไม่มีเลยเกิดอะไรขึ้น คือฐานหัวเนี่ยเอาชนะมาได้ตลอดนะคะ แล้วก็สองนัดหลังเนี่ยมาพ่ายแพ้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้ดูเกมแข่งขันแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกิน ฐานหัวไม่ได้เลยแม้แต่เซตเดียว ก็คงเป็นแฟนวอลเลย์บอลของทีมฐานหัวค่ะ ฉันขอสนับสนุนทีมฐานหัวต่อไปไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เพราะไคเชี่ยวซิงน่ารักมากๆ เธอทำหน้าที่ของเธอได้ดีเหลือเกิน แฟนคลับของเธอก็เยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวจีนไคเซี่ยวชิงค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นักกีฬาสาวไทยเมื่อเธอเข้ามาร่วมทีมแล้วฉันรู้สึกว่าทีมมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น คือในแปลของ Google เนี่ยเขาไม่ได้เขียนผ่อนคลายนะคะ เขาเขียนว่าเบาสบายนะ แต่ก็เลยคิดว่าน่าจะแปลว่าผ่อนคลายค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เคยบอกกับทีมฐานหัวไปแล้ว เมื่อไหร่ที่ไคเซี่ยวชิงหมดแรง ทีมฐานหัวก็จะไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวอีกต่อไป นักกีฬาภายในประเทศต้องฝึกฝนให้หนักกว่านี้ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ เขามองว่าไคเซี่ยวชิงเนี่ยแบกทีมนะ แล้วก็นักกีฬา local ของทางเวียดนามต้องพัฒนามากกว่านี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่านอกจากไคเซี่ยวชิงแล้วก็ตรินฮุเยนจะเล่นได้ดีแล้ว ที่เหลือยังต้องปรับปรุงอีกมาก ไคเซี่ยวชิงกับตรินฮุเยนเนี่ยเป็นนักกีฬาจากทีมฐานหัวนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า สถานการณ์ของทีมฐานหัวปรากฏขึ้นแล้วว่าลิเบโรนั้นมีปัญหา ส่วนสถานการณ์ของทีมนินบิงก็ปรากฏให้เห็นแล้วว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ คอมเมนต์นี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่พูดถึงน้องเฟิร์นวริศราอีกเช่นกันค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าวริศรานักกีฬาจากประเทศไทยช่างน่ารักและก็การตบของเธอทำให้ฉันประทับใจนี่แหละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นบางคอมเมนต์ที่ต่ายได้คัดเลือกมาให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมรับทราบกันนะคะ เพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ได้ยินความคิดความเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ